ครับกลับมาช่วงที่สองรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมนะครับเรายังอยู่ในประเด็นเรื่องของผู้ค้ำประกันถูกยึดอายัดทรัพย์สินโดยไม่เป็นธรรมจากการกระทำของพนักงานสถาบันการเงินโดยมิชอบกฎหมายนะครับผู้เสียหายก็คือนายบุญรวมนะครับเอี่ยมเมืองนะครับซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ในการสัมภาษณ์ของนางสาวอิการัสนะครับคทีรัตวัฒน
มัน มันมัน
อาทิตย์รัตน์
ชัย
มันมันเท่ากับประมาณสามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะใช่ไหมอาจารย์โรจน์
ใช่
หนึ่งคือกรมบังคับคดีใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สองธนาคาร
ครับ
ใช่ค่ะ
สาม
เชิญต่อเลยครับ
ได้ได้ค่ะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกรมบังคับคดีนะคะเป็นหลักเลยค่ะ
ครับ โอ้ฮะ
เพราะว่าคือการการใช้อำนาจนะคะคืออย่างที่ที่เรียนไปว่าทางเจ้าหนี้เนี่ยค่ะก็จะต้องไปดำเนินการยื่นเรื่องต่อกรมบังคับคดีถึงจะมีคำสั่งยึดอายัดทรัพย์ถ้ากรมบังคับคดีอะค่ะเอ่อมีการตรวจสอบให้ รัดรัดกุมละเอียดรอบคอบไม่แสวงหาผลประโยชน์ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างยากนะคะว่าถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐทำถูกต้องแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกต้องแต่คือกรมบังคับคดีเนี่ยค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายกับประชาชนนะคะ
ครับครับเรื่องเรื่องเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าอย่างผมเคยเจอนะอาจารย์แล้วก็คือของประชาชนเนี่ยยึดง่ายจริงๆเลยแต่ของพวกเอ่อเจ้าเอ่ออะไรพวกเจ้าชู้เจ้าสัวไม่เห็นยึดสักทีพวกใหญ่ๆของประชาชนนี่
ในกรณีอันเนี้ย ค่ะ ค่ะ ใช่ <chuckles> ค่อน ค่อนข้างที่จะยากใช่ค่ะ
แป๊บเดียวยึดเลยอะไรนักหนายึดยึดเข้าไปขายท้องตลาดไร่เขาไม่มีที่อยู่กันแล้วเชิญต่อนะ
คือคือประเด็นตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่เราได้นำเสนอมาเนี่ยท่าน
ใช่ค่ะ
อิทธารัตน์นะฮะบางทีเราต้องพูด
ค่ะอาทิตย์รัตน์ค่ะ
อิทธารัตน์ก็คือคือจริงๆก็อย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการบังคับคดีหรือการยึดทรัพย์เนี่ยถูกไหมฮะ
ฮะครับ
ในในกรณีอย่างอย่างของผู้ที่มีอำนาจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
ค่ะ
โอ้ยสิบห้า
แต่ที
ค่ะ
ปีไม่ยึดเลย
เนี้ยตาตาสีตาสาเนี่ยนะครับหรือหลายๆคนเนี่ยถ้าไม่รู้ข้อกฎหมายก็จะถูกในเรื่องของอะไรกับดักทางข้อกฎหมาย
ใช่
ใช่ค่ะ
เอามาใช้ในเรื่องของการบังคับคดีมาใช้ในเรื่องของการเจตนาในทางที่จะมาเรียกทรัพย์หรืออะไรพวกนี้ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามีการสู้สู้กันมาจนโอ้โหนี่เกือบสิบกว่าปีไปแล้วเกือบยี่สิบปีได้นะ
สิบกว่าปีแล้วใช่ค่ะ
อื
นะฮะ
ใช่
ม
หลังจากนี้ไปแล้วตรงนี้จะต้องทำไงต่อครับ
ค่ะ ค่ะก็คือจริงๆเราก็พยายามที่ต่อสู้เอ่อเพื่อเพื่อเพื่อความถูกต้องของเราอะค่ะถามว่าระยะเวลาค่อนข้างยาวนานเราเราก็อืมพพยายามเต็มที่ที่จะจะให้ได้เอ่อถูกต้องเพราะการที่ว่าอยู่ๆแล้วเราไม่ได้มีหนี้ที่เราจะต้องไปใช้เงินเงินถึงสิบกว่าล้านน่ะค่ะ
ทั้ง
ฮะ
มันมันก็ไม่มัน
ที่แค่เป็นคนค้ำเฉยๆนะ
เป็นคนค้ำค่ะมันเป็นการไม่สมควรคือที่อาทิตารัตน์กับคุณบุญรวมออกมาในครั้งเนี้ยค่ะคือจริงๆแล้วอะถามว่าเงินตรงเนี้ยถ้าเราผิดจริง
อืม
เราสามารถใช้ได้อยู่แล้วค่ะสิบล้านนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลย
อืม
แต่ทำไมเราถึงไม่ใช้
อืม
เหตุผลเหตุผลเดียวค่ะเพราะเราไม่ต้องการสนับสนุนคนที่กระทำการ ทุจริตนะคะต่อชาติต่อแผ่นดิน
อืมถูกต้องครับ
อีกทั้งอยู่ในสถาบันการเงินด้วยถูกไหมคะ
ครับ
ครับ
สู้ถ้าเราต้องเสียสิบล้านเราเอาไปสร้างเอ่ออะไรที่มันเป็นประโยชน์กับสังคมดีกว่าถูกไหมคะสร้างโรง
อืม ครับเห็น
เห็นด้วยเห็นด้วย
พยาบาลสร้างอะไรดีกว่า
ด้วยฮะ ฮะ
ค่ะแต่เราจะไม่สนับสนุนให้นะคะคนที่ทำชั่วเอาเงินตรงนี้ของเรานะคะไปละเลงไปไปใช้ในสิ่งที่ผิดแล้วเขาจะยิ่งเหิมเกิม ว่าจะไม่มีใครจับอะไรเขาได้เลยจับผิดอะไรเขาได้เลยเขาจะยิ่งเอ่อไปทำต่อให้กับคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องก็คือเดือดร้อนอีกถูกไหมคะใน
อืม อืม
ครับ
ฐานะที่ว่า
ครับ
เขาก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้คนเราหาเช้ากินค่ำกันกว่าจะได้เงินแต่ละบาทมาถูกไหมคะแต่เขาเนี่ยเป็นพนักงานของทางธนาคารจะไปบอกว่ารักษาผลประโยชน์ให้กับทางธนาคารอันนี้คือไม่ถูกต้องเลยนะคะเพราะว่าคือถ้าผู้บริหารระดับของทางธนาคารเองนะคะเขาคงไม่มาทำอะไรสกปรกแบบนี้กับประชาชนแน่นอน
ครับ
แต่เพราะเขายังไม่ได้รู้คือการที่เราเข้าไปแต่ละครั้งเราก็เจอแต่คุณสมชายลิขิตสุจริกุลตลอดเวลาเขาก็กันตลอดว่าเขาทำงานมาอยู่หลาย ยี่สิบสามสิบ ปีนะคะว่าเอ่ออาศัยว่ากันเพื่อให้ทางทางสถาบันการเงินไม่เสียผลประโยชน์นู่นนี่นั่นแต่คือไม่มีใครรู้เลยนะคะเราถึงได้ต้องการต่อสู้แต่เราเชื่อมั่นถึงที่สุดว่าอีกไม่นานเราคงจะได้รับความเป็นธรรม
ประเด็นนี้มีการฟ้องอาญาไหมฮะ
ค่ะ คือประเด็นนี้ในเรื่องของอาญาอันนี้เกี่ยวกับเรื่องเอกสาร
เป็นบุคคล
คืออันนี้เป็นเป็นเรื่องของของตัวบุคคลนะคะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับธนาคารคือทางตัวบุคคลเป็นคนดำเนินการนะคะ
อ่า อ๋อ
อืม
คืออันเนี้ยเราเราเราต้องการไม่ว่าจะทางแพ่งหรือทางอาญาเราต้องการให้บุคคลบุคคลดังกล่าวเนี่ยค่ะได้รับนะคะผลสิ่งที่เขาทำถึงที่สุดนะคะ อีกทั้งวันนี้เราเชื่อมั่นว่า ถ้าทางกระทรวงยุติธรรมทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะมีความจริงใจกับเรามีความต้องการช่วยเหลือกับเราโดยที่ไม่เอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายใดเลยนะคะเป็นกลางเป็นธรรม เราเองเราประชาชนคนหนึ่งเราจะได้รับความถูกต้องได้รับการแก้ไขในไม่ช้านี้แน่นอนมันจะส่งผลกระทบไปกับประชาชนคนอื่นๆด้วยว่า เราเป็นตัวอย่างนะคะเราตัวอย่างเรากล้าเดินเข้าไปขอความเป็นธรรมนะคะ
ครับ
อืม
ประชาชนคนอื่นๆก็จะได้กล้าเดินตามเราเข้าไปขอความเป็นธรรม ยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะได้ช่วยเอาคนชั่วออกจากหน่วยงานของรัฐออกจากสถาบันการเงิน เพราะอย่าลืมนะคะสถาบันการเงินน่ะเป็นที่ที่ประชาชนต้องนำเงินไปฝาก
ครับ
และถ้าหากว่าดำเนินการเอกสารที่ไม่ถูกต้อง เป็นเอกสารที่ทางธนาคารทำขึ้นมาจะส่งผลกับผู้ฝากเงินเพียงใดถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะเราเราเองเราผู้ฝากเงินเราก็มีสิทธิ์เรียกร้องให้ธนาคารว่าตรวจสอบอยู่ๆถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งไปทำเอกสารปลอมขึ้นมาทั้งที่ไม่ได้มีอำนาจเข้าไปถือกุญแจในการเบิกเงินเอ่อตรงนั้นเลยเบิกเงินแล้วออกนอกประเทศไปเลยทำยังไงดีคะธนาคารจะจะบอกว่าเอ่อธนาคารไม่รับรู้หรือว่าจะต้องไปฟ้องคนที่ออกนอกประเทศไปมันมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะมันคือการร่วมมือที่จะต้องแก้ไขร่วมกันแม้กระทั่งทางสถาบันการเงินทางธนาคารแห่งนั้นและพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะเราจึงถึงวันนี้ค่ะเรามั่นใจว่า ถ้า บ้านเมืองประเทศชาติรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านได้ฟังอยู่หรือทางผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยและกรมบังคับคดีอธิบดีกรมบังคับคดี ทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีแล้วร้องเรียนมาเป็นสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
ครับ
ให้ความเมตตาให้ความอนุเคราะห์และความเป็นธรรมกับเรานะคะไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆ
จริงๆแล้ว
เราก็คือ ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเทสเนี่ยเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคงจะต้องมีความร่วมมือกันทั้งสองสมาคมเราช่วยเข้าไปช่วยหน่อยอาจารย์เพราะว่าผมมองว่าช่วงสองปีที่ผ่านมาโควิดเนี่ยรับรองคนเดินยึดคนโดนยึดยึดบ้านยึดช่องอะเยอะแยะไปหมดอ่ะเคสแบบนี้ถ้าไม่ดูให้ดีคนจะเดือดร้อนเป็นล้านๆหลายล้านคนนะดรโรจน์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าแล้วกฎหมายมันก็เอื้อให้แต่นายทุนมันไม่เอื้อให้กับประชาชนบางเรื่อง
ใช่ค่ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ รัฐมนตรีหรือคนที่เกี่ยวข้องก็ควรจะพิจารณาเพราะว่าจะเป็นความเดือดร้อนของประชาชนผลกระทบไม่เกินประมาณสามปี นับจากนี้ไปฮะจะเริ่มยึดเริ่มยึดหลายๆคนก็เริ่มมีข่าวฆ่าตัวตายมั่งไม่มีที่อยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อะไรมั่งเยอะแยะไปหมดซึ่งไม่เป็นข่าวนะมีเยอะแยะไปหมดแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งก็มีเรื่องร้องเรียนเข้าเข้ามาที่สมาคมเยอะฉะนั้นเรื่องนี้เราคงจะต้องต้องจับมือกันอีกหลายๆเป็นภาคีดีกว่านะแล้วก็เดิน
ค่ะ
ใช่
ควบคู่ไปพร้อมกับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่ารายชื่อประชาชนเข้าไปแล้วก็เปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ยื่นต่อ
ใช่
ก็
สมา
เห็นด้วย
ใช่ถูกต้องค่ะใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะท่านค่ะ
ที นี้เรียนเรียนถามอีกนิดนึงครับคุณอธิธารัตน์ครับคือคือคือประเด็นอย่างนี้เนี่ยทางธนาคารเองที่ได้มีข้อมา
ค่ะ
สั่งการหรือดำเนินการอย่างไรในกรณีผู้ที่กระทำความผิดของตัวเจ้าที่เขาเอง
ค่ะ คือ ค่ะได้ค่ะขออนุญาตเอ่อพูดถึงธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนนะคะ
ครับ
คือทางอธิตรัตน์กับคุณบุญรวมอ่ะได้เดินทางไปด้วยตัวเองยื่นเอกสารถึงทางธนาคารแห่งประเทศไทยอะค่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด เรื่อยมาแล้วนะคะ
โอ้
ค่ะ
โห
คือเราไปยื่นด้วยตัวเองจริงๆเลยค่ะพนักงานเจ้าหน้าที่ของทางธนาคารก็ออกมารับด้วยตัวเราเองพอเราโทรไปตามเงียบนะคะพอเราโทรไปถาม
อืม
ยังไม่ได้พิจารณาไม่ทราบเรื่องจนย้ายผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเอ่อเกษียณออกจากราชการพ้นตำแหน่งไปแล้วก็เงียบนะคะ
อืม
และเนี่ยล่าสุดก็บอกให้กับทางเราส่งเอกสารไปอีกทีนึง เราเองเราก็ส่งไปนะคะ พอเอ่อไม่กี่วัน
เอกสารส่งลงทะเบียนเลยไหมฮะว่าใครมีชื่อ
ลงทะเบียนลงทะเบียนเลยจนท่านเศรษฐพุทธเออคือคือตอนไปยื่นด้วยตัวเองก็บอกเอกสารหายขนาดแม้กระทั่งไปยื่นด้วยตัวเองก็ยังหายก่อนไปก็คือส่งลงทะเบียนไปแล้วก็ไม่มี
ก็ยังหายอีกเหรอฮะ โอ้อย่างอย่างนี้
หลังหลัง ใช่ค่ะ
ในมุมมอง
ค่ะ
เที่ยวหน้าส่งใหม่ๆเอาตำรวจไปลงบันทึกประจำวันเลยดีไหมฮะ
กะว่าจะทำเช่นนั้นเหมือนกันว่าลงบันทึกขนาดนั้นเลย
เอางั้นเหรอ เอาเอาเอาคุณคุณคุณอธิการรัตน์ฮะ
ว่าว่าจะเอา เอาเอาเอาสื่อไปเลยค่ะค่ะ
เอ่อครั้งหน้าถ้าเข้ามากรุงเทพอ่ะผมขอเชิญที่สมาคมหน่อยนะ เอามาหารือกันเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องนี้ต้องทำทำผมจะเอาเคสเคสของคุณอธิการรัตน์อะของคุณเอ่อ
ได้เลยค่ะ ได้ ค่ะ
บุญรวมใช่ไหมฮะ
คือตรงเนี้ยเราเรามีคุยอยู่ท่าน
ได้เลยค่ะบุญรวมค่ะค่ะ
อ่า
นายก
ค่ะ
เอ่อเอามาตั้งป้อม
ผมเองผมกำลังดูอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
หายื่น
ตัวนี้อยู่
ค่ะค่ะ
นะฮะ
ค่ะเพราะว่าวันวันที่สิบแปด
ผมเหมือนเหมือนเหมือนความกังวลที่ผมบอกเกิดขึ้นอีกประมาณสามปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
อ่ะ
คนจะโดนยึดบ้านยึดช่องเยอะนะ
อาเชิญต่อครับแล้วแบงค์แบงค์ชาติว่าไงต่อเชิญ
ใช่ค่ะ ค่ะแบงค์แบงค์ชาติค่ะก็คือเงียบหายไปพอตอนที่เปลี่ยนมาคือคือเราเราเองเราก็เรียนตามตรงนะคะเพราะว่าคือท่านเศรษฐพุทธท่านก็คือเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของทางธนาคารทหารไทยซึ่งซึ่งในปีห้าสี่ท่านเป็นคณะกรรมการอยู่ในในของทางทหารไทยแต่ว่า
อืม ตอนนั้นท่านยังไม่เป็นผู้ว่าแบงค์ชาติ
ยังยังไม่ได้เป็นผู้ว่าค่ะแต่อันนี้ก็คือเราเราได้เอ่อมีมีการคุยกับทางเลขาท่านเบื้องต้นว่าคืออยากจะส่งไปแต่ว่าคือแต่ว่าอธิตารัตน์มีความศรัทธาและยังคงมีความเชื่อมั่นอยู่ค่ะว่า ในบางครั้งอ่ะผู้บริหารระดับสูงอาจจะไม่ทราบว่าพนักงานนะคะทำอะไรเอาไว้ ก็เลยยังมีใจที่ยังอดทนยื่นยื่นเอกสารเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพราะคาดหวังว่าจะได้รับเอ่อการการตอบกลับมาว่าเอ่อจะช่วยเหลือเรายังไงได้บ้างแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนที่ที่ตอบกลับมาก็คือมีเจ้าหน้าที่โทรกลับมาแต่ว่าเอ่อได้ขอเปลี่ยนตัวไปอะค่ะเพราะว่าท่านบอกว่าท่านไม่ค่อยเอ่อถนัดในเรื่องของกฎหมายล้มละลายนะคะก็เลยขอถอนตัวออกไปตอนนี้เราก็แจ้งไปทางแบงก์ชาติแล้วว่าขอขอให้เปลี่ยนคนใหม่มาแล้วก็ให้ช่วยรีบเร่งพิจารณาหน่อยเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะช่วยยังไงนะคะเพราะในเรื่องดังกล่าวอันนี้ค่ะคือต้องเรียนตามตรงว่าการออกประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเป็นการดำเนินการนะคะของทางกระทรวงการคลังประกาศดังกล่าวอ่ะไม่ได้ออกโดยศาลคือประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยไม่สามารถออกโดยศาลได้ศาลเป็นเพียงแต่ผู้ใช้กฎหมาย แม้กระทั่งในสภานิติบัญญัติศาลก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปออกกฎหมายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะบอกว่าศาลพิจารณาว่ายังไงคือศาลเองก็บอกว่าศาลไม่ใช่ธนาคารแห่งประเทศไทยถ้าจะถามว่าศาลจะพิจารณาว่าไงก็ต้องเป็นไปตามประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยถูกไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแล้วความผิดน่ะมันชัดเจนอยู่แล้วว่าธนาคารเนี่ยทางทางเจ้าหน้าที่ธนาคารนี่คือคุณสมชายลิขิตสุทธิกุลเนี่ยได้กระทำการอะไรไว้ไม่ถูกต้องตามประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยง่ายมากและชัดเจนมากคุณก็พิจารณาเลยว่าเขาทำผิดตรงนี้แล้วมาถอนการยึดแบบนี้ คุณคุณด้วยอาศัยประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ใช่แต่บอกว่าศาลว่ายังไง แล้วศาลจะไปว่ายังไงได้เพราะศาลก็คือต้องถือว่าประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยตรงนี้เป็นสิ่งที่สถาบันการเงินที่คุณกำกับดูแลและมีพระราช เอ่อคือมีมีพระราชบัญญัติของทางธนาคารกำหนดเอาไว้แล้วว่าข้อใดเป็นสิ่งที่ผิดถูกไหมคะอันนี้เป็นการง่ายมากเราเราไม่ต้องมาบอกว่ารอรอศาลสั่งแม้กระทั่งศาลนะคะศาลล้มละลายกลาง สั่งถึงที่สุดแล้วว่าเราชำระหนี้ถูกต้องตามคำขอประนอมหนี้แล้วเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าพนักงานบังคับคดีไม่มีอำนาจยึดอายัดแต่เจ้าพนักงานบังคับคดีสาขาหัวหินยังไปยึดเลยค่ะยังไม่ยอมถอนคือบอกแล้วเนี่ยค่ะขนาดศาลสั่งก็ยังไม่ยอมเลยแล้วเราจะหาที่พึ่งที่ไหนได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วว่าพระราชบัญญัติของธุรกิจสถาบันการเงินนะคะออกมา มีข้อกำหนดชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นเราถือว่าผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยต้องอย่าล่าช้า อย่ายอรอแต่ส่งเรื่องไปโยนไปให้คนนู้นคนนั้นพิจารณาต้องเข้าร่วมกันพิจารณาและให้เอาอำนาจที่ออกจากพระราชบัญญัติเนี่ยคือกฎกฎหมายเนี่ยมาดำเนินเอาผิดกับพนักงานเจ้าหน้าที่ของสถาบันการเงินเลยนะคะเพราะเรื่องนี้มันกระทบหลายส่วนในเรื่องของภาษีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ที่อาทิตย์รัตน์ถึงได้บอกว่าอาทิตย์รัตน์เป็นกังวลเพราะทางในของประธานกรรมการบริหารนะคะของทางธนาคารทหารไทยเองก็คืออธิบดีกรมสรรพากรเหมือนกัน
อืม โดยตำแหน่ง
อธิบดีก็ใช่ค่ะเป็นเป็นฝ่ายบริหาร
นี่ แต่ปัจจุบันทหารทหารไทยธนาคารทหารไทยก็เปลี่ยนไปแล้วดิใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเหมือนกับทุกๆคนจะกังวลว่าเออเป็นชื่อธนาคารทหารไทยเป็นเอ่อมีมีทางทหารมาบริหารแต่คือความเป็นจริงแล้วค่ะทางทหารที่ที่มาบริหารน่ะก็ได้เคยคุยแต่ท่านไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราส่งเรื่องไปทางกระทรวงยุติธรรมเองอะค่ะคือคือเราเคยเข้าไปแล้วเหมือนกันนะคะทางทางรองอธิบดีบอกเราจ่ายรอบนอกจนวันนี้ศาลล้มบอกว่าเราจ่ายตามตามกระบวนขั้นตอนตามกฎหมายแล้วนะคะก็ยังไม่ยอมถอนให้เรา นะคะจนเกษียณไปแล้วเรื่องก็ยังคงค้างคาอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้เรื่องนี้ยาว
ค่ะ
ตรงนี้ยาวเอาละ
นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ก็ยังไงทางสสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยและก็สมาคมเครือ
ได้น้ำได้เนื้อพอสมควรนะ
ค่ะ
ข่ายผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนนานาชาติเราทั้งสองเนี่ยจะตามเรื่องนี้กันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอขอเป็นกำลัง
นะครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ใจให้นะต่อสู้
นะครับ
ขอบพระคุณมากๆท่านค่ะ
ต่อสู้ต่อไปถือว่าคุณอธิการรัตน์มีความรู้ในเรื่องนี้มากนะเดี๋ยวเราต้องประสานงาน
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
อีกครั้ง ขอเชิญเข้ามาพูดคุยที่สมาคมอีกครั้งโอกาสหน้านะฮะครับ
ค่ะท่าน ได้ค่ะได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มันก็เป็นหนังม้วนยาวนะจะรถฟังแล้วโหถ้าคนไม่มีใจสู้นะเลิกไปละปล่อยเขายึดไปหมดละ
ถ้าในประเด็นนี้ท่านนายกท่านผู้ชมทางบ้านครับในประเด็นนี้ถ้าคุณอธิธารัตน์เนี่ยอธิธารัตน์เนี่ย
คุณบุญรวมมันถ้าไม่สู้นะ
ถ้าไม่ไม่รู้ข้อกฎหมายจริงๆเนี่ยลำบากนะ
เออ ขนาดรู้กฎหมายแล้วเนี่ย
สังสังเกตนะว่า งานนี้เท่าที่คุยผมพูดคุยเนี่ยทนายถอนตัวเลยนะ
อืม
ทนายถอนตัวเลย
เหรอเขาต้องมาต่อสู้ด้วยตัวเองเหรอ
เอ่อไม่ไม่ค่อยขออยู่นี่เขาต่อสู้ด้วยตัวเขาเองนะ
อืมแสดงว่า
ว่ากันเป็นฉากๆกันนะมาตรานู้นมาตรานี้ซึ่งต้องยอมรับว่าคุณอธิษฐานเราเนี่ยลงทุนเรียนนิติเอง
อืม ครับ
ถึงได้รู้ข้อกฎหมายหลายอย่างอันนี้ต้องต้องยอมรับนะครับว่าในเรื่องของการต่อสู้ความถูกต้องจริงๆก็อย่างที่บอกว่าแค่วันนอเวลานอมันเกินหกเดือนไปแล้วถูกไหมเอามาใช้แล้วก็ไอ้เรื่องของการเกษียณความเห็นหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็มีผลกับตัวกฎหมายเหมือนกัน
ฮะ
ในเรื่องของอายุความ
ครับจริงๆพอวิเคราะห์ได้ข้าวเนี่ยหน่วยงานน่ะมันมีอะไรเสียหายเท่าไหร่ตัวตัวบุคคลน่ะทำไมไม่ทำให้มันชัดหรือว่าคุณมันมีเรื่องผลประโยชน์ก็เกี่ยวข้องมันถึงเป็นกันแบบนี้
มันเข้าข่ายหลายๆอย่างหรือเปล่าสมรู้ร่วมคิดหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้ก็คงต้องต้องมีการเข้าไปร้องซึ่งทางผู้เสียหายเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ
เออครับ นี่
ของคุณบุญรวมเนี่ยเอี่ยมเมืองเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องไปวันที่เราจับประเด็นก็คือวัน ที่สิบแปดคือวันจันทร์ที่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ยนะครับจะเข้ามากรุงเทพเพื่อ
ฮะ
ยื่นหนังสือให้กระทรวงยุติธรรมเข้ามาตรวจสอบเรื่องพวกนี้อยู่ตรงนี้เราก็คงต้องติดตามกัน
เออเห็นใจยื่นมาหลายปีสิบปีแล้วเนาะ
นะฮะยื่นมาเรื่องนี้ตั้งสิบห้าปีฮะตั้งแต่ห้าห้าหกห้าแล้วนะฮะ
จะสิบห้าปี อ่ะยังไงก็ฝากรัฐบาลหน่อยฮะ
ถูกไหมฮะ ครับผม
เอ๊ะกฎหมายนี้พวกนี้มันเขียนด้วยนายทุนนะ
ไม่รู้เนี่ย
<laughs> มันก็เลยมันก็เลยประชาชนก็เลยลำบากอย่างเงี้ยฮะ
แล้ว ครับผมก็อย่างว่านะฮะผู้มีอำนาจย่อมได้เปรียบผู้มีอำนาจย่อมได้เปรียบดีกว่าเราคุยภาษาชาวบ้านเลยนะว่าผู้มีอำนาจย่อมได้เปรียบแต่ผู้ที่ไม่มีอำนาจก็ต้องทนรับในปัญหาที่เกิดขึ้นไปครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังเราได้นะครับที่ทางเว็บไซต์นะครับสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับ
จะจะแก้ไขเออ เออ
ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอ็ม เอส ที สองศูนย์หนึ่งเก้า ดอท คอม หรือ Thai SPS News นะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็ YouTube ดูสบายมีสาระสไตล์อาจารย์โรจน์นะครับแล้วก็ YouTube วันนี้ประเทศไทยสองศูนย์สองศูนย์นะครับแล้วเว็บไซต์ Thailand Today สองศูนย์สองศูนย์ blogspot ดอท คอม วันนี้ผมดรโรจนศักดิ์แสงทัศวิไล และดรสยามวิสิทธิ์สมานสวนเราทั้งสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ
สวัสดีครับ